อ่ะมาดูนะครับการ กลึงเกลียวนะครับก่อนจะกลึงเกลียวเราก็ต้อง มีการตั้งค่าต่างๆก่อนนะครับก่อนอื่นก่อนที่เราจะกลึงเกลียวเราต้องรู้ก่อนว่า ในแบบเราอะระยะพิษเท่าไหร่นะครับระยะพิษสองระยะพิษสี่ระยะพิษหก อะไรต่างๆนะครับ เมื่อเรารู้ระยะพิษแล้วเราก็จะมาดูที่ nameplate ตัวนี้ นะครับ nameplate ตัวนี้ มันก็จะมี บอกเป็นมิลนะครับอันนี้เป็นมิลอ่าไม่ใช่ อันนี้เป็นมิลอันนี้เป็นนิ้วนะครับอันนี้เป็นมิลเป็นนิ้ว ของเราเป็นมิลนะครับเวลาเราจะกลึงมิลเราก็ดูระยะพิษเท่าไหร่ระยะพิษสองนะครับระยะพิษสองก็ เราก็มาดูระยะพิษสองคือตรงนี้ นะครับเวลาปรับค่า เวลาปรับค่านะครับแล้วก็ ดูที่อ่าฝั่งซ้ายมือนะครับอ่าฝั่งซ้ายมือตัวนี้ บี ดี นะครับ บี ดี กับลากขึ้นด้านบน บี ดี กับ หนึ่ง ที นะครับ หนึ่ง ที บี ดี ปรับตรงไหนอ่าตรงนี้นะครับ B นะครับอ่าก็มี A มี B นะครับเราปรับมา B B บี ดี ตัวนี้นะครับตัว D ก็หมุนมา D หนึ่ง นะครับ หนึ่ง ที อ่าแล้วก็บิดมาเลขหนึ่งกลับมาที่ตัว T อ่า เสร็จแล้วนะครับพอเราปรับค่าตามตรงนี้แล้วนะครับจากนั้นเราก็มาดูว่าเฟืองหัวเครื่องตรงเนี้ย มันได้ตาม nameplate มันหรือเปล่านะครับตรงเนี้ย ครับ A นะครับ A ตัวนี้ดูตรงไหนอ่า A A นี้นะครับนี่ก็เราเราก็ดูช่อง A นะครับอ่าช่องช่องสอง นะเอ้ยไม่ใช่อ่าตรงนี้ตรงนี้นะครับ A อยู่นี่ ระยะพิษสองคือตรงนี้นะครับอ่า A สามสิบนะครับตัวบนสามสิบ มาขบกับเฟืองหนึ่งร้อยยี่สิบฟัน นะครับแล้วก็มาขบที่ตัว B ตัว B คือหกสิบอ่าตัวนี้นะครับนี่ B คือหกสิบตัวนี้นะครับอ่าทีนี้เราก็จะเช็คดูนะครับว่า ในเนี้ย มัน ตรง ตรงกับ nameplate ไหม อ่า อ่าลองเช็คดูนะครับตัวนี้ มันได้หกสิบฟันหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ตัวบนเท่าไหร่นะ ตัวบน สามสิบนะครับตัวล่างหกสิบนะครับตัวบนตัวนี้เกินแน่นอนนะครับแต่ตัวล่างไม่รู้ อ่า ก็ลองนับดูนะครับว่ามันได้กี่ฟัน อ่าถ้ามันไม่มีตอบหมายเลขบอกนะครับเราก็ต้องนับเอา เอาลองนับดูครับตัวนี้ใช่ไหม
ลองนับ
อ่าลองนับดูครับเอานี่จับไว้ก็ได้ เอา ก็นับไปเรื่อยนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ยคือมาจากตอนนี้
หนูขอบปุ๊บวนเข็มเตรียมด้วยไม่งั้นใส่สามเข็มเมื่อนั้นถึงเลยบอกว่า ไป ไปไปเรื่อยๆ ไปเดินเดินเร็วก็ได้เพราะว่าแค่แม้เขาเดินเร็ว ก็จะดีขึ้น รับแล้วก็เดินเดินไป ไปอีก กลับอีก วนเข็ม
หกสิบครับอ่าแสดงว่าข้างล่างหกสิบได้ตาม ได้ตาม nameplate นะครับได้ตาม nameplate ตัว
อีกอีก
สองมิลอ่า หกสิบตัวนี้ทีนี้เหลือด้านบนนะครับตัว A สามสิบอ่าไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องถอดเปลี่ยนนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย
ขึ้นดิ
ปกติมันก็จะมีตอกหมายเลขบอกตรงนี้นะครับนี่มีตอกหมายเลขบอกนะครับ อ่าเราก็เปลี่ยนนะครับถอดตัวนี้ออกแล้วก็เอาตัวนี้ใส่แทน ถอดออกเลยครับ ใส่ริมก่อนใส่ริมก่อน
มาทุกคนที่ผมจะบอกทักษะการอีกนิดหนึ่ง ทักษะการจับอันนี้มันมันน่าเสีย
พอใส่เสร็จปุ๊บ
มันนะ ไม่ได้ ขนาดนี้
ใส่ตัวนี้ด้วยใส่ตัวนี้
เท่าไหร่ ใช่ไหม อันนี้มันได้ เท่าไหร่
ลงด้านนี้
เท่าไหร่ ห้า
ก็ใส่ทำด้านนี้ลง
แบบนี้การจับยังไงเราก็จับแบบนี้ถ้าจับอย่างนี้เรารู้ว่า มันเรียวไม่เรียว ถ้ามันเรียวปุ๊บมันจะขยายใช่ไหมเราพอจะใกล้ๆเราจะ
เอาให้มันเข้าดีๆครับ
ไหมเรียวแน่นอน
ตัวนี้นะครับเนี่ย มีบอกอยู่ อ่าเสร็จแล้วประกอบขึ้น